ตั้งกระทะจะคั่วถั่วค่ะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้กำลังปรับแก๊สอยู่นะคะ ปรับไฟให้มัน ปานกลาง ไม่ใช่ปานกลางสิ น้อยหน่อย นี่นะคะเพื่อนๆไฟขนาดนี้ค่ะ ดูอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะไฟนะคะ ที่ใช้ นี่ก็ลดไฟลงมาอีกหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ลดไฟประมาณแค่นี้ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นแล้วค่อย นำเปลือกมันออกนะคะ เพื่อนๆ ถ้างงว่าเอ๊ะจะได้หรือยังเนี่ย ดูประมาณแค่นี้นะคะ ใกล้ๆแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปใส่ กระจาดหรืออะไรก็ได้จานให้มันเย็นแล้วเพื่อนๆก็ชิมเอานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วลิสงคั่วของเรา สีสวยน่ารับประทานค่ะ กรอบด้วย เราจะนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนูมากเลยนะคะ หรือเราจะไปทานเล่นเพลินๆก็ได้ค่ะ การ คั่วถั่วลิสงเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ เบาไฟลงนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ต้องใจเย็นนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ
วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ให้กัน และกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ